ต้นคริสต์มาสภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ
ไหนลองสิ
ส้นตันสู้
ส้นแบบส้นเท้าปะส้นเท้า
เออกล่องของขวัญ
อ๋อกล่องของขวัญเหรอคะอ๋อเขาเรียกว่า
ใช่ของขวัญค่ะ
อ่าเป็นเหมือนชื่อของขวัญใช่ไหม
หมายถึงว่าหนูค่ะหนู
อ๋ออ๋อหมายถึงของตัวของขวัญเอง
อ๋อไม่ใช่อันนี้ค่ะ
พี่งงไปหมดแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ KK Channel นะคะ วันนี้เราก็มีนะคะคุณยิ้มพี่หวาน
ไวกิ้ง
เราก็วันนี้เราก็จะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ แต่เรายังไม่รู้ว่าเงินอยู่ไหน ยังไม่รู้ว่า ของตกแต่งอยู่ไหน แล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่มีเงินเลย หาแล้วซื้อไม่ได้ มีอะไรดี ไม่มีเงินเลย อ่ะ
ของขวัญทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อหนูอยากแต่งต้นคริสต์มาสแต่หนูไม่มีเงินเลยอะค่ะ
อ่ะครับของขวัญนี่ ของขวัญ
มีเงินอยู่เหรอคะ
ไม่มีเลยสักบาท <laughs> เออเมื่อยนั่งก่อนดีกว่า
ต้นคริสต์มาสภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะ
คริสต์มาสภาษาจีนเขาเรียกว่าเส้นตั้นสู้ครับผมไหนลองสิ
ส้นตันสู้
ส้นแบบส้นเท้าปะส้นเท้าไม่ใช่นะไม่ใช่ส้นไม่ใช่ส้นเส้นเส้นไม่ใช่ส้น
ส้นตันสู้
อ่าโอ้โหใช่เลยอันนี้ได้อยู่
อันนี้มันคืออะไรอะคะภาษาจีนนะคะ
อืมอย่างนะคนจีนเขาเรียกว่า หรือหรืออ่ะหมายถึงอันนี้ใช่ไหมคะ Hello Kitty ค่ะ
ไม่ใช่ เออกล่องของขวัญค่ะ
อ๋อกล่องของขวัญเหรอคะอ๋อเขาเรียกว่า
ใช่ของขวัญค่ะ
อ่าเป็นชื่อเหมือนชื่อของขวัญใช่ไหม
ไม่หมายถึงว่าหนูค่ะหนู
อ๋ออ๋อหมายถึงของตัวของขวัญเอง
อ๋อไม่ใช่อันนี้ค่ะ
โอ้พี่งงไปหมดแล้ว <laughs> ตกลงจะเอาอะไรอ๋อหมายถึงของขวัญเนาะของ
ใช่ค่ะ ของขวัญ
ของขวัญหมายถึงของที่เป็นของขวัญใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคคนจีนเขาเรียกว่าหลี่อู้
หลี่กู้
หลี่อู้
หลี่กู้
หลี่ อ่าฮะเขาเรียกว่าหลี่อู้อือฮึ
อู้
เหมือนของขวัญไงของขวัญก็เปลี่ยนชื่อเลยเป็นเป็นหลี่อู้ไปเลยภาษาจีนเลย <laughs> ไม่น่าดีพี่ว่า <laughs> ชื่อไม่เพอเลยหลี่อู้เนี่ย
หนูอยากรู้ว่า เอิ่มอธิษฐานของ
อืม
ของเอ่อแบบตอนคริสต์มาส
ของ คริสต์มาสอ๋อหมายถึงว่าอวยพรคริสต์มาสใช่ไหมเวลาคนจีนเขาพูดกันใช่ไหมอ่าพี่จะบอกให้ คือเขาพูดกันอย่างนี้ เส้น ลองพูดตามนี้เส้น
ส้น
เส้นอืมซ่อน <laughs> ไม่ไม่ใช่ซ่อนเส้น
ส้น
อ่าเส้นตั้น
ส้นตั้น
ตั้น
ต้นตั้นต้น
ตั้น <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ซ่อนตั้นตั้น
ตัน
เส้นตั้นไหนลองพูดสิ
ส้นตัน
อ่าเส้นตั้น快乐เป็น圣诞แล้วก็快
快
อ่า快快乐
快乐
อ่าประมาณอย่างนี้圣诞快乐
圣诞快乐
อ่าฮะใช่เลยมันประมาณอย่างนี้อ่าฮะอืมของขวัญจะต้องไปซื้อของขวัญแล้วเหรอหรือว่าจะต้องไปไหนหรือเปล่าหึ
เออต้องไปซื้อของขวัญแล้วค่ะหนูขอยืมกระเป๋าตังค์แป๊บนึงได้ไหมคะ
เออกระเป๋าตังค์พี่อ๋ออยู่นี่โอ้อะครับอ่ะเอาไปเลย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เอาไปเลยกระกระเป๋าตังค์เอาไปเลยแล้วผมกินอะไรไปตามก่อนนะครับ
เราจะนั่งรถนี้ไปนะคะ นี่
ใครขับคะ
อืมขับเองค่ะ
ขับเองเลยเหรอ
อ่ะ
กุญแจ
ไม่มี อยู่กับเจ้าของเขา
แสดงว่าเราต้อง
เดิน
อะไรนะ
เดิน นี่พี่ๆให้เงินมานะคะ เท่าไหร่ ห้าร้อยบาท ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาซื้อของกันเลยตอนนี้นะคะเราก็ได้ของขวัญแล้วนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปตกแต่งกันเลยค่ะไป นี่นะคะ ของที่เราซื้อได้นะคะ มาดูกัน โอ้ my god เยอะมาก ทำไมหนูซื้อเนี้ยมาอันเดียวอะแต่แล้ว โอ้มันเหนื่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะกับการจัดต้นคริสต์มาสนะคะ ภาษาจีนเขาเรียกว่าต้นคริสต์มาสเขาเรียกว่าต้นตั้งซื่อนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe KK Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ต้นคริสต์มาสของหนู